เค้เคยแอบชอบใครกัคนม่มึงดูสภาพมึงนี่แว่นก็หนาเฮยก็เหยสุดชื่นถ้ามึนไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนะมึงก็อย่ามงให้ใครมาชอบมึงเลยน้องจะกลับบ้านใช่ไหมเดี๋ยวเราไปส่งที่ป้ายรถมีนะเชียแล้วเริ e ป็นเฟิร์สไซต์มันเป็นแบบนี้นี่เองแต่ไม่้ว้ความรัก แฮปปี้วันอาทิตย์นะคุณมีความรักหัวใจมันสดชื่นแบบนี้เองนั่นนี่แหละครับไอหมอกสตูหัวใจของผมคหนอรื่นงเงเะอัื่ยงเงไม่ชอบมึงไม่ชอบคนเดียวอยิ่ทำไมวะแล้วมึงรู้ได้ยังไงเพราะกูชอบมึงหน้ามึงไม่ชอบแล้ว,วกกบบมึงไปสิงอยู่กับเขาได้ไหมก็ถ้ามึงอยากเจอหน้าน่ะนะนก็ต้องเจอกูคนตีเนี่ยต ใครรังแกอะไรมึงอีกบอกกูมากูกระเทือแม่งให้กูเข้าใจแล้วอะ่ะมึงบอกกูว่าคนอย่างกูอะ่ะไม่มีใครชอบตอนนี้กูไม่อยากมีสาภาพแบบนี้ <c oughs> อีกแล้ววะก <c oughs> ูอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองก,กูได้ช่วยมึงเองน้องกูฝากมึงไว้กับลูกน้องกูแหละชื่อแกงคิตตี้สายสายแบ๊วแ <c oughs> บ๊วมันแก้วแตงกวาโคกูมาแลงโชว์ให้มึงเอง มึงไม่อยากเป็นเพื่อนอะกูัวแค่ความเป็นเพื่อนอะกูยังไม่อยากให้มึงเลยมึงชื่อปัทวีมึงชื่อสัตยามึงไม่ค่อยมีเพื่อนมึงมีเพื่อนจะตายยิ่งไหนเนะถ้ามึงไม่พร้อมจะเปิดใจอะนะเรเป็นเพื่อนกนก่อนก็ได้นะเว้เราชื่อมีนะกูเดือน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 อะไรกระดาษเราหมดอ่ะนี่มันเชียร์อะไรกันครับนีเรานอนไม่หลับอะเกาหัวให้เราหน่อยดิ แก้มือนก็นิ่มแล้วเนี่ยแต่ทำไมใจมันแข็งจังวะกูจะเปิดใจให้กับมึองน่านคนเดียวเท่านั้นเราชอบน่านชอบมานานแล้วด้วยแต่ว่าไม่เคยกล้าบอกหน้านไปสักทีอะกูจะไม่ทำให้มึงชอบกูละแต่กูจะทำให้มึงรักกูให้ได้กูต้องใส่เสื้อผ้ามึงจริงจริเหรอมึงจะแก้ผ้าออกไปก็ได้นะถ้ามึงใจมึงรู้ไหมบอ มึงเป็นเพื่อนคนแรกของกูเลยว้ยดังนั้นมึงเป็นเพื่อนกูแล้วอ่ะมึงห้ามชิงกูนะนี่ก็ล้างไม่หมดกูเขาสึกประหลาดกับมึงไงก็ไม่รู้ว่ะกูสุกใจกูเต้นเร็วตอนอยู่กับมึงมึงเคยบอกกับกูใช่ป่ะว่ามึงน,นั่นเป็นปลาบนฟ้าสำหรับมึงอ่ะแ,<ค>แต่สำหรับกูแล้วนะเว้มึงก็คือปลาบนฟ้าของกูเหมือนกันมึงเข้าใจวะ มึงก็กลัวคบกันแล้วนะแต่ว่ากูยังไม่ได้ประทับตาเลยนี่มันไม่ใช่สัญญาแบบนั้นมึงไม่ต้องปรับติดตามชมปลาบนฟ้าทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่งเริ่ม9เมษาย,ยนนี้ทางช่อง GMM 25ดูย้อนหลังที่แรกบนไลน์ทีวีเวลา4ี่ทุ่มครึ่ง